เนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องเชอรีเนี่ยนะครับเขาจะมีสินค้าต้อบอกว่าเป็นเสื้อของยัเพอร์เนี่นะครับผมนะฮะแฟนพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวสินค้าประมูลจะออกมาแล้วนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวเอาไปเลยเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปยเอาไปเลยๆๆาไปเลยเอไปยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปอไปยเอาไปอไปยเอาไปเลยไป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  เป็นกับชุดกระโปรงนะคะจากดับเอร์นะคะแล้วก็ปักเลือกลายดอกไม้สวยงามขอว่าเป็นเดซจากดับเอร์และ DIY by า h e r i เชนเนี่ยนะะเริ่มต้นที่3,500บาทค่ะเท่าไหร่ครับ5,000ไโอเคขอบคุณมากครับผมกับผู้ใจบุญท่านนี้ขอบคุณเชรีนด้วยนะคะแ้วเชรีนจะกลับมาอีกนะคะต้องอดใจรอแป๊บนึงขอบคุณค่ะ เคยดูนายในทีวีตัวจริงนายหล่อกมาในทีวีเยอะเลยอ่ะครับมากครับดีครับเราไม่ได้จะจีบคริสนะอ่าเพราะเขาแชร์กันอยู่ว่าไม่ไปนะครับนี่เราคุยกันอยู่แล้วนะนี่แขนเสื้อเราขอนะอย่างนี้เออนะฮะเะนัเลยครับโปรเมินเลยโปรเมินกผู้ใจบุญท่านนี้หน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีนรับเสื้อรับเสื้อแล้วให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนเพียบก่อนเพียบเลยโครับเมินหกนะมากกว่าเมินหกมีไหม หมื่นหพี่ประกัับปมื่นเนหมื่นเพี่ประกัจยอมพี่ประกัหับจะยอมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราโเมงเม่ตัดสินใจตัดสินใจโอยพูดเเ้จกจยงแองงรยิคือยนดับเบิลที่ d i